เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
17:15 น.จุรินทร์ไม่ทราบเรื่องปรับครม.บอกขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีย้ำหากต้องปรับประชาธิปัตย์ย้ำโควต้าเดิมขณะขอไม่ยุ่งเรื่องภายในพรรคพลังประชารัฐ 17:33 น.กุลยาโฆษกกระทรวงการคลังเผยให้ลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้4ล้านสิทธิ์21 มิถุนายนนี้ส่วนยอดคนละครึ่งเฟส 3 ทะลุ27 ล้านราย 17:40 น.อัยการฟ้องแล้วหลงจู๊สมชายและลูกน้องคดียิงวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่พัทยาศาลนัดสอบคำให้การจำเลยวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ล่าสุด 17:57 น.ท่าอากาศยานเชียงใหม่ขานรับนโยบายเปิดประเทศของรัฐบาลเตรียมพร้อมบุคลากรให้ได้รับวัคซีน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup